When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I can. Surrender to you.
แวะมารับประทานอาหารเที่ยง นะครับที่ร้านข้าวซอยกะโหล้งสาขา2นะครับ ติดกับวัดเลยมานิดหน่อยนะครับก็ทางร้านมีเอกลักษณ์นะครับมีภาชนะเป็นกะลามะพร้าวนะครับ
ส่วนใหญ่เวลาเข้ามาภาคเหนือนะฮะก็จะมาแวะ
ก็มาแวะกินข้าวซอยนะครับ
ข้าวซอยนะฮะเป็นอาหารเหนือนะฮะ
ครับผม
ครับร้านนี้น่าสนใจจุดเด่นก็ตรงที่ว่าเครื่องใช้ไม้สอยเป็นกะลามะพร้าวนะฮะ
มีกะลามะ ก็เป็นกะลามะพร้าวนะครับผม มีทั้งที่ใส่เครื่องปรุงที่บนโต๊ะแล้วก็ ภาชนะ
เท่าที่พี่วัดดูเมนูมีอะไรบ้างครับเมื่อกี้นอกจากข้าวซอย
ข้าวซอยมีไส้อั่วส้มตำนะครับ
ไก่ย่าง
ขนมจีน
ออกมันปู
ไก่ย่างนะครับ เยอะแยะนะครับในอาหารเหนือนะครับ
นะฮะอยู่ใกล้ๆ
ก็เด่นๆก็ข้าวซอยกับไส้อั่วเนี้ยท่าทาง
อยู่ใกล้ๆพระธาตุศรีจอมทองเลยนะฮะ
ครับผม ก็ถ้าใครแวะมาทางตรงพระธาตุนี้นะครับ
เนี่ย ครับ
มาทริปทัวร์ ก็แวะมารับประทาน
อาหารเที่ยงนะช่วงนี้ก็
กะโหล้งนะครับ
ลูกค้าเยอะเลยครับนะเต็มร้านเลย
นะ
เดี๋ยวผมถ่ายบรรยากาศของร้านให้ดูนะครับ
ครับเห็นไหม
นะฮะ
ขนาดช้อนชามอะไรนะ
เนี่ยเจ้าของร้านเขากำลังยุ่งนะลูกค้าเข้าเยอะครับ นะฮะเครื่องใช้ไม้สอยเป็นกะลาหมดเลยครับทำจากกะลามะพร้าว กะลามะพร้าวล้วนๆเลยครับ แม้กระทั่งบนโต๊ะนะฮะใส่กระดาษทิชชู่ก็ทำจากกะลามะพร้าวนะครับ นะฮะหม้อแบบพื้นบ้านเลยครับ เป็นหม้อดินนะฮะ บรรยากาศร้านครับแปลกตาดีครับ นะฮะ กะลามะพร้าวล้วนๆครับลูกมะพร้าวมาประดับนะหน้าร้าน นะฮะชื่อร้าน ข้าวซอยกะโหล้งนะฮะสาขา2ครับ
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the
นี่นะฮะที่เห็นอยู่ตั้งบนโต๊ะอาหารเนี่ยฮะ ก็คือชุดเครื่องปรุงนะฮะ ชุดเครื่องปรุง กล่องใส่กระดาษทิชชู่อะไรพวกนี้ก็ทำจากกะลามะพร้าวหมดนะฮะแม้กระทั่งใส่ ตะเกียบนะครับ นะฮะ เป็นวัสดุพื้นบ้านจริงๆเลยครับ ครับร้านข้าวซอยกะโหล้งนะฮะก็ใช้วัสดุแปลกๆนะฮะยกตัวอย่างเช่นนะเก้าอี้นั่งนะก็ทำจากโอ่งนะฮะโอ่งไหนี่แหละครับแล้วก็มีเขียงอยู่ข้างบนนะฮะทำเป็นที่นั่ง นะฮะแปลกตาดีครับ วัสดุพื้นบ้านทั้งนั้นเลยครับ
ช่วงที่รอกินข้าวซอยอยู่ครับก็ตอนนี้นะครับได้ แก้วไวน์ครับมะกะลามะพร้าวนะครับ
คือแก้วน้ำดื่มนะฮะเป็นน้ำเย็นนะเป็นน้ำเย็นแต่ใส่ในกะลามะพร้าวทำจาก
ก็ใส่ น้ำดื่มนะครับ ผลิตภัณฑ์ไทยแท้นะครับ
ใช่ครับไทยแท้เลยครับใช้ กะลามะพร้าวมาเป็นวัสดุนะฮะทำเป็นแก้วน้ำเอาชนแก้วหน่อยครับเพื่อนๆครับ โอ้ครับ
ชวนให้แหว่ง
<laughs> เป็นไงครับพี่วัดน้ำเย็นจากกะลามะพร้าว
โอ้เย็นเจี๊ยบเลยเหมือนน้ำในตุ่มเนี้ยน้ำในตุ่มเวลาน้ำตุ่มน้ำฝนรองน้ำฝนนะครับ
นะฮะ เดี๋ยวผมถ่ายให้ดูนะ
โอ
ความแปลกพี่วัดเอาแก้วลงต่ำหน่อยครับ
้
นะฮะนี่นะฮะเห็นเลยครับกะลามะพร้าว
เห็นไหมฮะไอเย็นโอ
มีน้ำแข็งแช่เย็นอยู่นะครับ
้
เย็นเจี๊ยบจับใจ